สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก
เป๊ป กัวร์ดิโอลาระบุแมนซิตี้อาจจะรู้สึกภูมิใจกับผลงานในซีซั่นนี้มากกว่าตอนที่ได้แชมป์ลีกหากรับมือกับปัญหาต่างๆได้พร้อมบอกให้ลูกทีมสู้เต็มที่เป๊ป กัวร์ดิโอลาแสดงความเชื่อมั่นว่าถ้าลูกทีมตอบสนองต่อปัญหาที่เกิดขึ้นได้ดีนั้นนี่ก็อาจจะเป็นฤดูกาลที่น่าภูมิใจมากกว่าซีซั่นที่เรือใบสีฟ้าได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยซ้ำหลังจากแมนซิตี้ได้แชมป์ลีกมาสี่ฤดูกาลติดต่อกันซีซั่นนี้ทีมของกัวร์ดิโอลากลับทำผลงานได้น่าผิดหวังในช่วงต้นซีซั่นโดยที่ผ่านมาแมนซิตี้โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานเยอะพอตัวด้วยโดยเป๊ป กัวร์ดิโอลาได้กล่าวเอาไว้ว่าฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้แหละและเราก็รู้ดีตั้งแต่แรกว่าฤดูกาลนี้มันมีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้สิ่งที่ผมพูดกับลูกทีมก็คืออย่ารู้สึกสงสารตัวเองเลยต้องยอมรับความท้าทายที่เกิดขึ้นแน่นอนว่านี่จะเป็นซีซั่นที่ยากกว่าครั้งก่อนๆแต่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้และถ้าเราตอบสนองต่อปัญหาเหล่านี้ได้มันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจเมื่อถึงตอนจบฤดูกาลมากกว่าซีซั่นที่เราได้แชมป์ลีกด้วยซ้ำแน่นอนว่าทุกทีมต่างก็อยากให้นักเตะของตัวเองฟิตเต็มที่อยู่เสมอและพร้อมช่วยทีมอยู่ตลอดแต่โชคร้ายที่มันไม่เป็นแบบนั้นมาตั้งแต่ตอนเริ่มฤดูกาลแล้วและผมคิดว่าเราจะเจอปัญหาในด้านนั้นนานขึ้นไปอีกแต่เราก็จะพยายามจัดการกับมันให้ได้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเป๊ป กัวร์ดิโอลากล่าวมากันที่ประเด็นข่าวต่อมาเป๊ป กัวร์ดิโอลากุนซือทีมแมนซิตี้เปิดปากชัดเจนว่าจะทำงานกับเรือใบสีฟ้าเป็นสโมสรสุดท้ายก่อนปลีกตัวเองออกจากวงการฟุตบอลกัวร์ดิโอลานายใหญ่ทีมแมนซิตี้ต่อสัญญาคุมทีมออกไปอีกสองปีจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เมื่อเดือนก่อนแต่แมนซิตี้ยังมีผลงานไม่เปรี้ยงปร้างกระทั่งเขายอมรับว่าเป็นเรื่องยากที่ซีซั่นนี้ทีมของเขาจะป้องกันแชมป์เอาไว้ได้กระทั่งล่าสุดนายใหญ่ชาวเมืองกระทิงดุระบุว่าจะคุมทีมลูกหนังของถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเป็นสโมสรสุดท้ายโดยไม่คิดจับงานทีมชาติเพื่อใช้เวลาว่างไปกับการเล่นกอล์ฟอย่างที่เขาต้องการโดยกัวร์ดิโอลาให้สัมภาษณ์พิเศษกับดานี่กาเซียเชฟชาวสเปนิชเอาไว้ว่าผมจะไม่คุมทีมไหนอีกแล้วผมไม่ได้พูดถึงอนาคตในระยะยาวแต่สิ่งที่ผมจะไม่ทำคือย้ายจากแมนซิตี้ไปทำงานชิ้นเดียวกับอีกประเทศผมจะหยุดผมต้องการเล่นกอล์ฟแต่ผมทำไม่ได้หากผมยังไม่ได้อำลาทีมผมคิดว่าการเลิกคุมทีมจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับผมผมยังหนุ่มและเมื่อผมหยุดมีหลายสิ่งที่ผมอยากทำหนึ่งในนี้คือการเรียนภาษาฝรั่งเศสอุทิศเวลาว่างของผมให้กับตัวเองดังนั้นผมสามารถเล่นกอล์ฟได้และเริ่มการเรียนรู้การทำอาหารแบบง่ายๆไม่มีใครปลอบโยนความโดดเดี่ยวของผู้จัดการทีมฟุตบอลได้คุณมีผู้คนรอบข้างแต่การตัดสินใจแย่ทำให้คุณเจ็บปวดกับความพ่ายแพ้คุณจะรู้สึกโดดเดี่ยวคุณอาจมีเพื่อนรอบตัวแต่เมื่อคุณปิดห้องนอนและปิดไฟมันจะไม่มีการปลอบโยนหนึ่งในยาชั้นดีของผมคือออกัสตามาสเตอร์หรือรายการเมเจอร์ที่จะมาถึงในวันพฤหัสบดีไปจนถึงวันอาทิตย์และผมเตรียมตัวเกมเหย้าของผมในที่ทาสหรือภัตตาคารสเปนของกัวร์ดิโอลาในเมืองแมนเชสเตอร์เป๊ป กัวร์ดิโอลากล่าวมากันที่ประเด็นข่าวต่อมาพรีวิวศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ระหว่างยูเวนตุสพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยจะทำการแข่งขันกันในวันพุธที่ สิบเอ็ด ธันวาคมเวลาตีสามณ สนามอลิอันซ์สเตเดียมนี่เป็นอีกหนึ่งคู่ใหญ่ประจำเวที ยู ซี แอล ค่ำคืนนี้เมื่อยูเวนตุสเปิดบ้านพบแมนซิตี้อดีตแชมป์เมื่อปี สองพัน พันยี่สิบสาม งานนี้ต่างฝ่ายต่างอันดับไม่ค่อยดีห้ามสะดุดเด็ดขาด เรามาเริ่มต้นกันที่ความพร้อมของทั้งสองทีม เรามาเริ่มต้นกันที่ฝั่งเจ้าบ้านยูเวนตุส ยูเวนตุสของเตียโกมอตตาได้ข่าวดีเมื่อดักสลาลุย เวสตันแมคเคนนี่รวมถึงอันเดรสคัมเบียโซซึ่งข้อเท้าเจ็บระหว่างเกมไล่เจ้าโบโลญญาเมื่อวันเสาร์พร้อมลุยตำแหน่งแบ็กซ้าย แต่ในรายของนิโคลัสกอนซาเลสฮวนกาบาลและเบรเมยังคงพักรักษาตัว การจัดทัพคาดว่าจะปรับราวสามตำแหน่ง เคนานยูดิส เคเฟนตูราม นิโคโลชาโวนามีสิทธิ์ออกสตาร์ทแทนที่ทิโมธีเวอาร์ นิโคโลฟาโจลีและดานิโลอดีตกองหลังทีมเรือใบ มากันต่อที่ความพร้อมฝั่งทีมผู้มาเยือนอย่างแมนซิตี้ แมนซิตี้ของเป๊ป กัวร์ดิโอลาได้ข่าวดีคลี่คลายปัญหาบาดเจ็บในทีมได้ทั้งฟิลโฟเดน มาโตโควาซิชฟิตซ้อมเต็มรูปแบบ อาจได้มีส่วนร่วมลงสนามในช่วงใดช่วงหนึ่ง เท่ากับเหลือตัวเดี้ยงอีก ห้า รายคือจอห์นสโตน นาธานอาเก้ มานูเอลคันจี ออสการ์บ๊อบ รวมไปถึงโรดี้ยอดมิดฟิลด์บัลลงดอร์ที่ปิดเทอมไปแล้ว ส่วนการจัดทัพจากชุดบุกเสมอคริสตัลพาเลซในแนวนี้น่าจะมีการปรับปรุงแนวรุกโดยส่งเชเรมี่โดกูแจ็คกิลิตลงแทนที่ซาวินโยและมาตูสนูเนสมากันต่อที่การคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนาม เรามาเริ่มต้นกันที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างยูเวนตุสที่จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยผู้รักษาประตูในเกมนี้ใช้มาเตียเปรินแนวรับใช้งานนิโคโลชาวูนา ปีแอร์คาลูลู เฟเดริโกกัตติ และอันเดรียแคมเบียโซ มิดฟิลด์ตัวรับในเกมนี้ใช้งานมานูเอลโลคาเตลลี่จับคู่กับเคเฟนตูราม สามประสานแนวรุกเป็นฟรานซิสโกคอนเซซาลเติร์นคัพไมเนอร์ และเคนนันยูดิช ส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าในเกมนี้ใช้งานดูซานมูลาโฮวิชมากันต่อที่การคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงฝั่งทีมผู้มาเยือนอย่างแมนซิตี้ที่จะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง โดยผู้รักษาประตูในเกมนี้ใช้งานสเตฟานออเตกาแนวรับใช้งานคายวอลเกอร์ รูเบนดิอาร์ ยอชโก กวาดิโอ และลิโกลูอิส มิดฟิลด์ตัวรับในเกมนี้ใช้งานอิลคายกูโดกัน แผงแนวรุกในเกมนี้ใช้งานเชเรมี่โดกู บาดาโดซิวา เควินเดบรอย และแจ็คกิลิตโดยศูนย์หน้าตัวเป้าในเกมนี้ยังคงเป็นเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์มากันต่อที่ความน่าจะเป็นของเกม เรือใบสีฟ้าได้ตัวเจ็บทยอยกลับมา แต่ทรงบอลยังไม่ตามมาครบเสียทีเดียว งานนี้มีคิวไปเยือนยูเวนตุสทีมที่ยังดูไม่ค่อยลงตัว แต่ก็ยังมองว่าเล่นด้วยยาก สุดท้ายเชื่อว่าน่าเสมอเปิดกว้างในเกมนี้ มากันต่อที่การคาดการณ์ผลสกอร์คาดว่าคู่นี้จะเสมอกันไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อสอง
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ